สวัสดีครับทุกคน Bonjour tout le monde.
สวัสดีค่ะ Bonjour.
Vocabulaire dans la chambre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 . วันนี้เรามีคำศัพท์ในห้องห้องนอนนะคะ มาฝากทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆค่ะ ไปดูคำศัพท์กันเลยค่ะ
L'oreiller.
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 L'oreiller คำนามเพศชายนะคะ หมอน
Le lit.
Le lit.
Le lit.
Le lit คำนามเพศชายเตียงนอน
Le matelas.
Le matelas.
Le matelas.
Le matelas คำนามเพศชายที่นอน
La tête de lit.
La tête de lit.
La tête de lit.
La tête de lit คำนามเพศหญิงนะคะ ก็คือหัวของเตียงนอนเรานั่นเองนะคะ
La couverture.
La couverture.
La couverture.
La couverture คำนามเพศหญิงค่ะผ้าห่ม
Le drap.
Le drap.
Le drap.
Le drap คำนามเพศชายผ้าปูที่นอน
La lampe.
La lampe.
La lampe.
La lampe คำนามเพศหญิงโคมไฟ
La commode.
La commode.
La commode.
La commode คำนามเพศหญิงนะคะ ก็คือตู้ที่มีลิ้นชักนะคะ เยอะๆ
Le miroir.
Le miroir.
Le miroir.
Le miroir คำนามเพศชายนะคะ กระจกค่ะ
La table de nuit.
La table de nuit.
La table de nuit.
La table de nuit คำนามเพศหญิงนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะข้างเตียงเรานั่นเองนะคะ
La baie vitrée.
La baie vitrée.
La baie vitrée.
La baie vitrée คำนามเพศหญิงนะคะ ก็คือหน้าต่างบานใหญ่ๆนะคะ เหมือนประตูนะคะ
L'armoire.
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 L'armoire คำนามเพศหญิงนะคะ ก็คือตู้ใส่เสื้อผ้าค่ะ
Une coiffeuse.
Une coiffeuse.
Une coiffeuse.
Une coiffeuse คำนามเพศหญิงนะคะ ก็คือโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ
Le tapis.
Le tapis.
Le tapis.
Le tapis คำนามเพศชายค่ะ พรมปูพื้นนะคะ
Les serviettes.
Les serviettes.
Les serviettes.
Les serviettes คำนามเพศหญิงที่เป็นผ้าหูพจน์นะคะ มีผ้าหลายๆผืนนะคะ ผ้าเช็ดตัวค่ะ
Le réveil.
Le réveil.
Le réveil.
Le réveil คำนามเพศชายค่ะ นาฬิกาปลุก
L'étagère.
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 L'étagère คำนามเพศหญิงค่ะ ชั้นวางของค่ะ
Le bureau.
Le bureau.
Le bureau.
Le bureau คำนามเพศชายค่ะ โต๊ะทำงาน
La chaise.
La chaise.
La chaise.
La chaise คำนามเพศหญิงค่ะ เก้าอี้
La bibliothèque.
La bibliothèque.
La bibliothèque.
La bibliothèque คำนามเพศหญิงค่ะ ก็คือมุมห้องสมุดนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็นำคำศัพท์ในห้องนอนมาฝากทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ขอให้ทุกคนพบเจอแต่ความโชคดีมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ Merci au revoir.
Merci, au revoir.